เมืองที่ดี คำนิยามเมืองที่ดี คำตอบคงมีมากมาย หลากมุมมอง หลายความคิด แต่จุดมุ่งหมายของทุกคนเห็นพ้องเหมือนกันคือ เมืองที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตดี มีความสุข ไม่ว่าจะเรื่องการเมือง เศรษฐกิจ การศึกษา ที่อยู่อาศัย โครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น สุขภาวะที่สมบูรณ์ ทั้งทางร่างกาย จิตใจ และสังคม เมืองที่น่าอยู่ของประชาชนในพื้นที่ และเป็นที่ชื่นชมของผู้มาเยือน ฉะนั้น การวางผังเมืองจึงเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งในการกำหนดทิศทางการพัฒนาของเมืองให้มีประสิทธิภาพ สอดรับนโยบายรัฐและยุทธศาสตร์ชาติ สถานการณ์ด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมประเพณี พัฒนาเชิงพื้นที่ของประเทศให้มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ตัวอย่างเมืองน่าอยู่ในปี 2020 ยกมา 4 เมือง 4 ประเทศได้แก่ กรุงเวียนนา ประเทศออสเตรีย เป็นเมืองที่สงบสุข มีทัศนียภาพดังเทพนิยาย เป็นเมืองที่มีความมั่นคงทั้งทางด้านเศรษฐกิจและการเมือง มีมาตรฐานความเป็นอยู่ดี การบริการสาธารณะที่ยอดเยี่ยม ระบบการเข้าถึงด้านการศึกษา ประกันสุขภาพ ส่งผลให้อาชญากรรมต่ำ ทำให้กรุงเวียนนารองแชมป์เมืองคุณภาพชีวิตดีที่สุดในโลก 10 ปีซ้อน 2. เมืองกังหันลม กรุงอัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ ดินแดนต่ำกว่าน้ำที่มีคลองมากกว่า 165 แห่ง เมืองที่มีเทคโนโลยีทางวิศวกรรมอันยอดเยี่ยม ในการสร้างเมืองอยู่บนพื้นที่ต่ำกว่าน้ำทะเลกว่า 2 เมตร มีพื้นที่สาธารณะและสวนดอกทิวลิปที่ใหญ่ที่สุด และเส้นทางจักรยานที่ยาวที่สุด ส่งผลให้กรุงอัมสเตอร์ดัมเป็นเมืองที่มีสุขภาพดีที่สุดในปี 2021 นี้ ส่วนภูมิภาคเอเชีย ประเทศสิงคโปร์ คือต้นแบบการพัฒนาเมืองที่ยั่งยืน ด้วยความที่มีพื้นที่น้อย แต่มีพื้นที่สีเขียวมากที่สุดในโลกถึง 29.3% วางระบบการบริหารจัดการการเกษตร ส่งเสริมนวัตกรรมฟาร์มดิจิทัล มีการออกแบบพื้นที่สีเขียวในแนวตั้ง สร้างสวนสาธารณะเชื่อมโยงทั่วเมืองกว่า 350 แห่ง ส่งเสริมสุขภาพชีวิต เป็นประเทศที่ดีที่สุดสำหรับเด็กในการเจริญเติบโต และอีกหนึ่งเมืองที่เคยติดอันดับหนึ่งเมืองน่าอยู่คือเมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกปี 2020 เป็นหนึ่งในเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในโลก มีความโดดเด่นด้านออกแบบสถาปัตยกรรมที่เรียบง่าย ซ่อนเร้นด้วยรายละเอียดทางวัฒนธรรม รวมเทคโนโลยีอันทันสมัย สร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์ใช้สอยสูงสุด ปัจจุบันติดอันดับหนึ่งเมืองที่น่าเที่ยวที่สุดในโลก การพัฒนาเมืองให้ยั่งยืน ภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน มีความจำเป็นที่จะต้องแก้ปัญหาและพัฒนาร่วมกันอย่างเป็นระบบ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต บริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ และพระราชบัญญัติการผังเมือง พ.ศ. 2562 ในการขับเคลื่อนและปฏิรูปการผังเมืองให้เกิดประโยชน์สูงสุด เชื่อมโยงกันทั้งระบบตั้งแต่ระดับประเทศ เชื่อมโยงกับประเทศรอบด้าน และอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ภาค จังหวัด เมือง และชนบท โดยการกระจายอำนาจในการวางและจัดทำผังเมืองให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีอิสระในการวางแผนผังการพัฒนาพื้นที่ ซึ่งทำให้การจัดทำผังเมืองรวมเร็วขึ้น เหมาะสมและเป็นไปตามความต้องการของประชาชนมากขึ้น โดยให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชน กำหนดให้ประชาชนมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็น นโยบาย และแผนผังการพัฒนาด้านต่างๆ อย่างเหมาะสม ทุกคนสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ ทั้งนี้กรมโยธาธิการและผังเมืองจะไม่หยุดยั้งการพัฒนาองค์กรให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต โดยศักยภาพความมุ่งมั่นขององค์กร เพื่อรองรับการขยายตัวของสังคมเมืองในอนาคต เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน ให้เป็นเมืองน่าอยู่คู่กับวิถีชีวิตเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เมืองในฝันที่ใกล้กรุง ภูเขางาม น้ำตกสวย รวยธรรมชาติ ปราศจากมลพิษ นครนายก จังหวัดอัจฉริยะต้นแบบ เมืองคุณภาพชีวิตและสังคมอุดมปัญญา ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างชาญฉลาด ให้ความสำคัญในการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถแปรรูปเกษตรอุตสาหกรรมที่ได้รับมาตรฐาน ภายใต้กลไกประชารัฐ บูรณาการ บำรุงรักษาความเป็นเมืองที่มีอากาศดีที่สุดติดอันดับ 7 ของโลก เมืองแห่งความภาคภูมิใจจากมรดกทางประวัติศาสตร์ และเป็นเมืองที่มีบทบาทรองรับการขยายจากกรุงเทพมหานคร ตลอดจนการเชื่อมโยงด้านการท่องเที่ยว และการขนส่งสินค้ากับศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ ซึ่งจากนโยบายและโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ดังกล่าว จะส่งผลกระทบต่อการขยายตัวของเมือง ประชากร แรงงาน จากกิจกรรมด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว รวมทั้งภาคอุตสาหกรรมในอนาคต ด้วยเหตุนี้รัฐบาลเล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาตามผังเมืองรวมเมืองนครนายก จึงได้มอบหมายให้กรมโยธาธิการและผังเมืองดำเนินงานศึกษาโครงการความเหมาะสมและออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาตามผังเมืองรวมเมืองนครนายก กำหนดพื้นที่ศึกษาครอบคลุมพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาพื้นที่ชุมชนในเขตผังเมืองรวมและพื้นที่ชุมชนต่อเนื่องที่ได้รับอิทธิพลจากการพัฒนาพื้นที่ชุมชนตามผังเมืองรวมซึ่งครอบคลุมพื้นที่เทศบาลเมืองนครนายกตำบลบ้านใหญ่บางส่วนของตำบลวังกระโจมตำบลท่าช้างและตำบลรมณีรวมพื้นที่ทั้งหมด 69.02 ตารางกิโลเมตร ที่ผ่านมากรมโยธาธิการและผังเมืองมุ่งเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมโดยจัดให้มีการประชุมหน่วยงานภาครัฐองค์กรภาคเอกชนผู้นำชุมชนและผู้แทนภาคประชาชนที่เกี่ยวข้องรวมทั้งผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อประชาสัมพันธ์ชี้แจงขอบข่ายและขั้นตอนการดำเนินโครงการพร้อมเปิดโอกาสให้เสนอข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อโครงการซึ่งถือเป็นการพัฒนาพื้นที่เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง โดยกำหนดวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์การพัฒนาพื้นที่เมืองนครนายกคือเมืองนครนายกเป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืนประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สวยงาม จากการศึกษาวางแผนผังแม่บทโครงการพัฒนาตามผังเมืองรวมเมืองนครนายกได้กำหนดแนวทางการพัฒนาเมืองและโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการขยายตัวของพื้นที่ภายใต้วิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์ในการจัดทำแผนแม่บทการพัฒนาชุมชนเมืองนครนายกสอดคล้องกับศักยภาพและบริบทของพื้นที่และสามารถรองรับการขยายตัวของพื้นที่เมืองนครนายกประกอบด้วยแผนงานโครงการพัฒนาในระยะ 20 ปีจำนวน 3 แผนหลัก แผนงานหลักที่ 1 การพัฒนาระบบพัฒนาชุมชนเมืองเป็นแผนงานโครงการด้านการพัฒนาเมืองการออกแบบชุมชนเมืองที่สะท้อนถึงศักยภาพทิศทางและแนวโน้มการพัฒนาของเมืองดำรงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ภูมิทัศน์เมืองและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมรองรับการท่องเที่ยวตลอดจนพัฒนาเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ แผนงานหลักที่ 2 การพัฒนาและปรับปรุงฟื้นฟูย่านชุมชนและพื้นที่สาธารณะเป็นแผนงานโครงการด้านการพัฒนาและปรับปรุงฟื้นฟูย่านเมืองเก่าเมืองที่เสื่อมโทรมหรือบริเวณที่ใช้ประโยชน์ที่ไม่เต็มประสิทธิภาพการพัฒนาและปรับปรุงพื้นที่สาธารณะของเมืองและแหล่งท่องเที่ยวที่สอดคล้องยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการท่องเที่ยวในระดับต่างๆเป็นไปตามบทบาทการพัฒนาหรือการชี้นำตามผังเมืองรวม แผนงานหลักที่ 3 การพัฒนาระบบงานสนับสนุนการพัฒนาเมือง เป็นแผนงานโครงการที่ช่วยสนับสนุนการพัฒนาเมือง ซึ่งเป็นการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานเพื่อส่งเสริมศักยภาพ และความสมบูรณ์ของระบบการพัฒนาเมืองและการท่องเที่ยว ในการคัดเลือกโครงการพัฒนาตามผังแม่บทซึ่งที่ปรึกษาได้จัดลำดับความสำคัญของโครงการพัฒนาเมือง และระบบโครงสร้างพื้นฐานในระยะ 20 ปีจำนวน 43 โครงการ โดยครอบคลุมและเหมาะสมตามเกณฑ์การพิจารณาในด้านความพร้อมของพื้นที่โครงการและกรรมสิทธิ์ที่ดิน มาตรการทางกฎระเบียบและกฎหมาย และภารกิจหลักของหน่วยงาน ตลอดจนด้านความต้องการของประชากรและหน่วยงานในพื้นที่ตามลำดับความสำคัญและความเร่งด่วน ประกอบไปด้วย แผนระยะเร่งด่วน 1 โครงการ และแผนระยะกลาง 3 โครงการ มูลค่าการลงทุนรวม 611 ล้านบาท ระยะเร่งด่วนประกอบด้วย 1. โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ศูนย์กีฬาจังหวัดนครนายก ตั้งอยู่สนามกีฬากลางจังหวัดนครนายก มีขนาดพื้นที่ประมาณ 40 ไร่ สภาพปัจจุบันถูกใช้งานเป็นสนามกีฬาจังหวัด เป็นศูนย์กลางกีฬาและนันทนาการของคนในพื้นที่มาอย่างยาวนาน ส่งผลให้สภาพพื้นที่เกิดความเสื่อมโทรม ดังนั้นการพัฒนาพื้นที่สนามกีฬากลางจังหวัด ได้การตอบรับจากประชากรทุกกลุ่ม ส่งเสริมให้เกิดเป็นพื้นที่สาธารณะ รวมถึงส่งเสริมกิจกรรมนันทนาการ และการกีฬาอย่างครบวงจร โดยมีแนวคิดในการออกแบบภูมิสถาปัตยกรรมที่มีความกลมกลืนกับสภาพแวดล้อม เพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยไม้พันธุ์พื้นถิ่น ปรับปรุงพื้นที่สนามกีฬา อัฒจันทร์ อาคารกีฬาในร่ม ลานกิจกรรมนันทนาการให้ได้มาตรฐาน สามารถรองรับกิจกรรมกีฬาระดับจังหวัด งบประมาณโครงการรวมทั้งสิ้น 141 ล้านบาท ระยะกลางประกอบด้วย 1. โครงการพัฒนาภูมิทัศน์สวนสาธารณะหนองขาหย่าง ตั้งอยู่บนพื้นที่สาธารณประโยชน์ อำเภอเมืองนครนายก มีขนาดพื้นที่ประมาณ 21 ไร่ 3 งาน สภาพปัจจุบันเป็นพื้นที่สาธารณะที่เป็นบึงรกร้างขาดการใช้งาน แต่เนื่องด้วยพื้นที่หนองขาหย่าง ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างชุมชนเมืองนครนายก กับชุมชนพรหมณี การพัฒนาให้เกิดเป็นพื้นที่สาธารณะของเมืองนั้น จึงเหมือนพื้นที่เชื่อมโยงกิจกรรมในทุกภาคส่วน ส่งเสริมการเป็นพื้นที่สาธารณะขนาดใหญ่ของเมือง พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนันทนาการ และกิจกรรมจักรยานต่างๆได้ โดยการออกแบบเป็นการเล่นระดับทั้งระดับพื้นและระดับชั้น 2 โดยระดับชั้น 2 ที่สามารถเชื่อมโยงเส้นทางเดินลอยฟ้าในโครงการ และระดับพื้น โดยระดับพื้นเป็นช่องเปิดเชื่อมโยงพลาซ่ากับ Bicycle Track และพื้นที่สีเขียวกลางโครงการ อีกทั้งพลาซ่ายังเป็นจุดสตาร์ทของการแข่งจักรยาน อำนวยความสะดวกด้วยห้องน้ำสะอาด พื้นที่จอดรถยนต์และจอดรถจักรยาน และเป็นจุดเปลี่ยนถ่ายเพื่อลดปริมาณรถยนต์ที่จะเข้าสู่พื้นที่โครงการ งบประมาณโครงการรวมทั้งสิ้น 203 ล้านบาท 2. โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ลานกิจกรรมนันทนาการริมน้ำสวนเฉลิมพระเกียรติร.9 ตั้งอยู่บริเวณกลางเมืองนครนายกติดแม่น้ำ มีขนาดพื้นที่ประมาณ 11 ไร่ 2 งาน สภาพปัจจุบันเป็นพื้นที่สาธารณะเดิมแต่ยังใช้งานได้ไม่เต็มศักยภาพ และพื้นที่อีกครึ่งหนึ่ง เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทางประเพณีของเมืองนครนายก คือ พื้นที่ศาลหลักเมืองนครนายก โดยมีแนวคิดในการออกแบบเพื่อรองรับกิจกรรมที่หลากหลาย ปรับปรุงภูมิทัศน์ ส่งเสริมมุมมองที่ดีให้ศาลหลักเมืองและแม่น้ำนครนายกให้เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัด รวมถึงพื้นที่ปลูกพันไม้พื้นถิ่นเพื่ออนุรักษ์ และพื้นที่ลานกิจกรรมนันทนาการช่วงเทศกาลประจำปีจังหวัดนครนายก งบประมาณโครงการรวมทั้งสิ้น 74 ล้านบาท 3. โครงการพัฒนาเส้นทางเดินริมน้ำนครนายก ตั้งอยู่ฝั่งเมืองเก่าบริเวณซอยพาณิชย์เจริญ 5 ถึงวัดส้มป่อย ตลอดแนวริมแม่น้ำนครนายก ระยะทางประมาณ 1,000 เมตร สภาพปัจจุบันเป็นพื้นที่ริมน้ำที่มีการเข้าถึงยากลำบาก มีแม่น้ำนครนายกกั้นพื้นที่เมืองเก่ากับพื้นที่เมืองใหม่ ส่งผลให้การเชื่อมโยงของเนื้อเมืองไม่สะดวกเท่าที่ควร จึงมีแนวคิดในการพัฒนาพื้นที่เชื่อมโยงการสัญจรระหว่างเมืองใหม่กับเมืองเก่า โดยการก่อสร้างสะพานเชื่อมแม่น้ำนครนายก ในรูปแบบสถาปัตยกรรมที่ทันสมัย สร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งตลอดแนว ปรับภูมิทัศน์ให้สวยงาม เพิ่มไฟส่องสว่าง กล้อง CCTV ส่งเสริมความปลอดภัย พัฒนาพื้นที่ให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชน งบประมาณโครงการรวมทั้งสิ้น 193 ล้านบาท เพื่อให้โครงการพัฒนาตามผังเมืองรวมเมืองนครนายก สามารถดำเนินงานการก่อสร้างการบำรุงรักษาได้อย่างยั่งยืนนั้น ต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก ทั้งงบประมาณ การประชาสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วม ดังนั้น กรมโยธาธิการและผังเมือง ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายก เทศบาลเมืองนครนายก และสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครนายก ร่วมกับภาคประชาชนในพื้นที่ในการดำเนินงานก่อสร้างและการบริการโครงการให้เป็นรูปธรรม พัฒนาตามระบบผังเมืองที่ดี ดำรงรักษาคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรม ทรัพยากรธรรมชาติ ส่งเสริมเศรษฐกิจยกคุณภาพชีวิตเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนตลอดไป สร้างสรรค์เมืองให้น่าอยู่ พร้อมมุ่งสู่ไทยแลนด์ 4.0 ไปกับกรมโยธาธิการและผังเมือง กระทรวงมหาดไทย